พบกับน้องฉัตรอีกแล้วนะครับในช่วง Beauty Addict นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาแต่งหน้ากันแบบ Make up no make up เฮ้ยมันยังไง Make up no make up นะฮะก็คือการแต่งหน้าให้ดูแบบไม่แต่งหน้านั่นเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าใครที่จะแต่งหน้าลุคนี้นะครับคือจะต้องมีใบหน้าที่ค่อนข้างสวยมากเป็นทุนเดิมด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับวันนี้เราก็ได้ผู้โชคดีจากทางบ้านสวัสดีนะครับชื่ออะไรครับ ชื่อน้องทรายนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าน้องทรายในลุคของ Make up no make up แต่งยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีกันครับ สำหรับลุคนี้นะครับน้องฉัตรแนะนำก่อนที่เราจะแต่งหน้าในการแต่งหน้าให้ดูเหมือนไม่แต่งหน้าเนี่ยสภาพผิวจะต้องดีมากๆดังนั้นเราจะต้องทำการบำรุงผิวทุกอย่างเนี่ยให้มีสุขภาพดีนะครับและทุกๆครั้งก่อนการแต่งหน้าทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องลงใบหน้าให้เราชุ่มชื้นนะครับใครมีบำรุงตัวไหนที่เราถูกหรือว่าเราใช้แล้วรู้สึกดีเนี่ยเราสามารถลงได้เลยนะครับ เหตุผลที่น้องฉัตรบอกว่าเราจะต้องลงบำรุงเนี่ยให้ทั่วใบหน้าเพราะว่าการลงบำรุงมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูตื่นตัวและผิวมันจะฟูขึ้นนะครับเพราะว่าการแต่งหน้าแบบ Make up no make up แบบนี้คือมันเป็นการแต่งหน้าที่เราจะลงผลิตภัณฑ์หรือ Product เนี่ยให้ดูน้อยแต่ว่าให้ดูเหมือนไม่ได้ลงนะครับดังนั้นเนี่ยเทคนิคการดูเหมือนไม่ได้ลงเนี่ยสภาพผิวมันจะต้องค่อนข้างให้ผิวมันตึงและฟูขึ้นนะครับวันนี้น้องฉัตรเลือกใช้นะครับเป็น ซี ซี นะครับเราจะลงให้ทั่วใบหน้าเลยนะครับให้ดูว่า ข้างที่เราลงนะน่าจะดูใสขึ้นแต่จะดูเหมือนแบบว่าไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับ หลังจากเราลงผลิตภัณฑ์ทั่วใบหน้านะครับจะสังเกตได้ว่าข้างที่เราลงเนี่ยคือจะดูผิวสุขภาพดีขึ้นแต่ว่าจะไม่ได้ดูเหมือนเหมือนเราทาผลิตภัณฑ์นะครับดูแค่ว่าสว่างใสขึ้นนะครับสำหรับลุคนี้นะครับเราจะลงผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับแป้งนะครับค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเราอยากให้ดูเป็นผิวของเรามากที่สุดนะครับแต่ว่าด้วยอากาศเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะต้องใช้แป้งนะครับในการ set up ผิวนิดนึงนะไม่อย่างนั้น อาจจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูมันได้ วันนี้นะครับเราจะลงนะครับเป็นตัวลิปสติกตัวนี้นะครับจาก แม็ก นะฮะ ลงทั้งแก้มตาแล้วก็ปากเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนของการเขียนคิ้วนะครับสำหรับลุคนี้เราจะใช้สีออกอมเทานะครับในการเขียนคิ้วเพื่อว่า ให้ใกล้เคียงนะครับกับขนคิ้วจริงที่สุดนะครับลุคการเขียนคิ้วของวันนี้เราจะไม่เน้นคมนะครับเน้นแค่ให้ดูแบบว่าเข้มขึ้นเฉยๆ ใช้นะครับตัว cotton bud นะครับในการ เกลี่ยสีนะครับให้ดูฟุ้งๆทุกอย่างที่เราเติมลงไปเนี่ยจะต้องมีความเป็นสีที่ใกล้เคียงนะครับกับตรงบริเวณนั้นอย่างเช่นตรงคิ้วเนี่ยเราก็จะใช้นะครับสีที่ออกอม น้ำตาลเทาๆนะครับเพื่อให้ใกล้เคียงกับคิ้วจริงที่สุดนะครับแล้วก็จะใช้เจลนะครับปัดขนคิ้วให้เรียงเส้นคือทุกอย่างจะดูนุ่มๆนะครับไม่มีขอบนะ ต่อมานะครับเราก็จะมาดัดขนตากันนะครับสำหรับลุคนี้นะครับเวลาเราดัดขนตาเสร็จแล้วเนี่ยข้อควรระวังในการปัดขนตาเนี่ย เราอาจจะต้องใช้มาสคาร่าที่ค่อนข้างใหม่นิดนึงนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ขนตาของเรามันก็จะไม่เรียงเส้นนะครับมันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับ จากนั้นเราก็จะมาปัดมาสคาร่ากันนะครับ ลุคนี้เราจะปัดแค่ตรงช่วงบริเวณโคนขนตานะครับจะไม่ขึ้นมาจนถึงปลายขนตานะ บริเวณใต้ตานะครับเราจะลงด้วยไฮไลท์นิดนึงนะฮะ จบด้วยลงด้วยลิปกลอสนิดนึงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการแต่งหน้า Make up no make up นะครับคือว่าถ้าเราแต่งเต็มกว่านี้มันจะไม่เป็น no make up แล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดู finish look กันว่าการแต่งหน้าแบบนี้นะฮะไดผมธรรมชาติสวยๆนะครับจะออกมาเป็นยังไงไปติดตามชมครับ